การเห็นสมณะการเห็นยังไงก็ต้องใช้ปัญญาเห็น ไม่ใช่ใช้ตาเห็นอย่างเดียว ใช้ที่เพียงตาเห็นสมณะอย่างนี้ ก็ดีไม่ดีความดีเราก็ไม่เหลือ ตาเห็นว่าคนนี้บวชพระคนนี้ห่มผ้าเหลืองคนนี้รักษาอุโบสถศีลคนนี้รักษาศีลห้า เขามาวัดมาวาทุกวันพระทุกเวลาและประจำอยู่ที่วัด แต่ก็ไม่ดูจริยาวัดถึงความประพฤติว่าเขาดีแต่เขาเลว เห็นแต่เปลือกอย่างนี้อย่างดีที่สุดก็ไปแค่กามาวจรสวรรค์ ดีไม่ดีแต่บุคคลผู้นั้นดีแต่เปลือกแต่ใจเลวก็พาเราลงนรกไปเลย นั้นการเห็นสมณะต้องเห็นด้วยปัญญาด้วยเห็นด้วยตาด้วย การเห็นด้วยตาแต่ลืมใช้ใจก็มีอยู่ชั้นหนึ่งแต่ก็ไปนิพพานได้เหมือนกันในตอนหลัง อย่างท่านวักกะลิ ท่านวักกะลินี่เมื่อเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันแรก มีคนเขาฟังเทศกันท่านวักกะลิก็ฟังด้วยเป็นชายหนุ่ม แต่เธอเห็นอย่างเดียวคือเห็นพระพุทธเจ้าสวยพระพุทธเจ้านี่สวยจริงๆมีรูปร่างลักษณะสวยทุกแบบแผนลักษณะอาการ32ครบถ้วน แต่มีลักษณะพิเศษ ที่เรียกซ่อมแซมส่วนที่ไม่ดี80ข้อ รวมความการมองดูร่างกายพระเจ้าเห็นว่าส่วนไหนหน้าตำหนิไม่มีเลยท่านสวยจริงๆผิวพรรณก็สวย นอกจากจะสวยแล้วเวลาพระพุทธเจ้าเทศ การที่เทศใหม่ๆคนเขาถือศาสนาพราหมณ์มาก่อน ถ้าองค์สมเด็จพระชินวรเทศธรรมะเฉยๆอันนี้ชาวบ้านเขาจะไม่สนใจในการฟัง เพราะการฟังเทศในถ้าขัดศรัทธาขาดศรัทธาสักอย่างเดียวในพุทธศาสนาไม่มีอะไรเลย คือไม่ได้ผลก็ต้องทำคนให้มีศรัทธา ศรัทธาคือความเชื่อ แต่ว่าคนนี้เขาจะเชื่อได้การเทศพราหมณ์เขาก็เทศเป็น คณาจารย์ต่างๆก็เทศเป็นพระพุทธเจ้าก่อนจะเทศก็ต้องหนึ่งมีรูปสวยสองเสียงไพเราะ สามเปล่งฉับพลันรังสี คือรัศมีหกประการทั่วพระวรกายเหมือนพระจันทร์ทรงกรด และก็การแสดงพระธรรมเทศนาเป็นปาฏิหาริยะคือเป็นปาฏิหาริย์ในการเทศ นั่นก็คือว่าคนจะพูดภาษาไหนรู้ภาษาไหนก็ตาม เวลาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศเขาจะคิดว่าพระเจ้าพูดภาษานั้น ท่านนั่งฟังอยู่คนใช้10 ภาษา20 ภาษาฟังเสียงก็ไปแล้วจะเป็นภาษาของเขาทันทีอันนี้อำนาจพุทธานุภาพ ทำได้แต่เฉพาะพระพุทธเจ้า นี่บริการหนึ่งพระพุทธเจ้านั่งหันหน้าไปทางไหนก็ตาม แต่คนจะนั่งข้างๆและนั่งข้างหลังจะมีความรู้สึกเห็นว่าพระเจ้านั่งหันหน้าไปทางเขา แล้วก็สายตาพระเจ้าที่ทอดลงไปเขาจะเห็นว่าพระเจ้านั่งมองเขานี่จิตใจก็เกิดความเชื่อ ความเชื่อเกิดขึ้นเวลานั้นก็ปรากฏองค์สมเด็จพระบรมสุคต ท่านเทศเรื่องทานศีลภาวนาย่อๆจะเรียกว่าอริยสัจสั้นๆที่เมืองอารวีที่นวกลิฟังอยู่ด้วยชาวบ้านฟังแล้วเป็นพระโสดาบ้างสกิทาคาบ้างเป็นพระอรหันต์บ้าง ต่างคนต่างก็ขอบวชในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าก็ให้บวชเอหิภิกขุ เมื่อก่อนนี้พระพุทธเจ้าเป็นอุปัชฌาย์เอง เมื่อเข้ามาหาพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงพอขออนุญาตพระเจ้าก็บอกว่าเธอจึงปรุงเป็นภิกษุมาเถิด ทั้งนี้อาศัยที่พวกนั้นเคยถวายผ้าไตรจีวรไว้ในพระพุทธศาสนา ผ้าไตรจีวรสำเร็จด้วยฤทธิ์ก็ลอยมาสมกายทันทีเขาก็เป็นพระ